สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก ครับ สิบนาฬิกาเศษๆนะครับ ยินดีกับพี่น้องชาวนามากๆครับวันนี้ธกสโอนเงินไร่ละพันเป็นวันที่สองครับ สำหรับพี่น้อง ชาวนาท่านใดนะครับที่เงินเข้าแล้วนะครับ ใครมีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถไปกดได้เลยนะครับ ส่วนพี่น้องชาวนาท่านใดที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ถ้าจะใช้สมุดบัญชีไปถอนที่ สาขาธกส ที่เราฝากเงินนะครับ อันนั้น ยังไม่สามารถไปถอนได้ เพราะคนจะแออัดธกสมาก ทางธนาคารธกสเขาจึงติดประกาศไว้ที่สำนักงานธกสว่า ท่านผู้ชมที่เป็นชาวนาท่านอยู่หมู่บ้านใดตำบลใด ให้มาเบิกได้วันที่เท่าไหร่ช่วงเช้าวันที่เท่าไหร่ช่วงบ่ายเขาจะมีการจัดลำดับเอาไว้ นะครับหลายวันนะครับกว่าจะ จ่ายครบ ทุกคน ทุกหมู่บ้านทุกตำบล ในแต่ละธกสแต่ละสาขานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ มีบัตร เอ ที เอ็ม ถ้าเงินเข้าแล้วก็ไปถอนได้อยากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ายังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ยังไม่ต้องถอนเงินก็จะอยู่ในบัญชีของเรานะครับส่วนคนที่จะไปถอน ที่ธนาคารต้องไปตามคิวอันนี้ ธนาคารเขาจะติดประกาศไว้ที่สำนักงาน สาขาของธกสหรือติดไว้ที่ธนาคารนั่นแหละครับ และอีกช่องทางหนึ่งเขาก็จะแจ้งข่าวไปยังผู้ใหญ่บ้าน ให้ประกาศ ของกระจายข่าวในหมู่บ้านให้พี่น้องทราบว่าจะได้ไปรับวันไหนในส่วนของผู้ที่จะไปเบิก จากธนาคารนะครับ วันนี้สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือครับโอนครับ ก็มีจังหวัด นครสวรรค์ นครสวรรค์เป็นภาคเหนือหรือเปล่าหรือว่าเป็นภาคกลางอาจจะเป็นภาคเหนือตอนล่างก็ได้นะครับอ่า เรียกรวมกันว่าอย่างนั้น พิจิตรนะครับ พิษณุโลก เพชรบูรณ์สุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีตากเชียงรายพะเยาลำปาง แพร่ เชียงใหม่น่านลำพูนแม่ฮ่องสอนนะครับสิบเจ็ดจังหวัดนี้ ก็สามารถตรวจสอบผลการโอนได้ทาง ใครมี แอป บี เอ ซี Mobile นะครับตรวจดูได้เงินเข้าหรือไม่เข้าครับหรือใครมี ไลน์ เป็นเพื่อนทาง ไลน์ กับธนาคารธกส ไลน์ บี เอ ซี Family ครับก็จะมี การแจ้งเตือนเงินเข้าครับถ้าเงินเข้าแล้วนะครับ หรือจะตรวจสอบที่ลิงก์ของธนาคารธกสนะครับ ลิงก์เว็บไซต์ชงโค เราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรก ใต้คลิปนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ใส่เลขประชาชนสิบสามหลัก ของ ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับแล้วก็กดค้นหาถ้าเงินเข้าแล้วก็จะขึ้นชื่อโครงการ เงินสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกทับหกเจ็ด ก็จะขึ้นสถานะโอนเงินสำเร็จแบบนั้นเงินเข้าแล้วนะครับ ส่วนใครที่เงินยังไม่เข้านี่ก็จะ อยู่ระหว่างดำเนินการ สถานะจะอยู่ระหว่างดำเนินการ พอเงินเข้าแล้วก็จะ สถานะการโอนเงินสำเร็จนะครับแต่ว่า ถ้าใครตรวจเข้าไปแล้วมันยังหมุนติ้วติ้วอยู่มันไม่ประมวลผลสักที ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงที่เราเข้าไปกดตรวจสอบนั้นมันเป็นช่วงที่ คนใช้งานเยอะพร้อมๆกัน ก็เราก็กดเข้าครั้งใหม่นะครับ สักสิบนาทีแล้วกดเข้าใหม่ทีหนึ่งนะครับเอาละครับแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาทั้งสิบเจ็ดจังหวัดตามชื่อที่โชว์อยู่หน้าจอนี้ครับ ตามข่าวแล้วแผนการโอนเงินธกสเขาจะโอนวันนี้ครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกหกครับ สวัสดีครับ